อ๋อร็อกกี้สายจ๊วด ไม่ได้ไปวิ่งงานบ่วันนี้ มาทำอะไรเนี่ย ไปสอบถามเขาดูหน่อย โอ้
จวดเกินเป็นยังไงล่ะ อู้แหนบหักด้วย
โอ้
วันนี้ช่างลุยเองเลย วันอาทิตย์ก็ไม่หยุดมาช่าง
เออยังหยุดอยู่นะ
ครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรต้องไปเอาในเมืองพี่
คือรถดำก็ไม่เอามาวิ่งโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร
เอามาวิ่งไงให้หลานขับ
รั่ว
ขับเองไม่ได้
ล้อรั่ว
ขับเองมันเป็นก้าวไง
โอ้
เหยียบคาร์ดไปเหยียบคาร์ดมาขาบวม
มันเป็นเก้า มันไปทีละเก้าเหรอ
<laughs>
ตายแล้วตายแล้ว
นี่แหละเห็นได้ยินข่าวว่าไล่แต่ตูดอาฮีนจนอาฮีนได้ยอมใช่ไหม ฮะ
ตอนนี้ไอ้ยิงก็หนีไม่ออกไอ้น
<laughs>
นท์บี้ ไอ้นนท์บี้ตูดอยู่แล้วนะ
โอ้
รถนี่แต่ซื้อมาเคยทำยังไง
เคยตั้งแต่นู่นนี่ที่เอาไปทำที่อุบลน่ะ
อุ้ย เอางี้ไปกระเทินแล้ว
ครั้งเดียว
บอกเลยอะ
กระเทินแล้วซื้อแหนบมาเปลี่ยนเลยไป
นะ
เนาะ
นั่นน่ะกระเทินถอดขนาดนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาไว้งั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
โอ้มันสุดแล้วพี่
โอ้
ใช่เอาไว้งั้นแหละเป็นเอกลักษณ์
<laughs> มาเซลช่างงกว่าว้าวอะไรอีกแหละ
เอกลักษณ์เหรอ
<laughs> โอ
เอาไว้ค้นติ
ย เอาไว้ให้คนติ
เออ
น่าเสียดายเลยไม่น่าพูดเลย
ไว้ FC ถาม
ไม่น่าพูดเลย
เปลี่ยนทั้งกระบอกเลยอะไร
ไม่เห็นข้างรถไม่เห็นข้างรถไอ้ตะเหรอ
ไม่มันติดอย่างนั้นนะ
มันล็อก
ล็อกสนิมเลยไม่เคยได้ถอดไม่เคยตั้งเบรก รถไม่เคยตั้งเบรก
ต้องเอาออกมาต่อยข้างนอก
เปลี่ยนทั้งกระบอกแล้วป่ะตอนนี้
ง่ายดี <laughs> ง่ายดีไม่ยาก <laughs>
เคยทำไหมฝั่งเนี้ย
นานแล้ว
ว่า
ทำเลยเล็กเอาไปทำไง
อ๋อแล้วเอา
เห็น ฮะ
ช่างแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนทั้งกระบอกน่าจะดีนะแต่ถ้าเปลี่ยนแค่ชุดซ่อมก็แล้วแต่
เออ
เป็นรอยเลยมั้ง
เออ
ไม่แพงหรอกพี่
ไม่แพงหรอก
ข้างหนึ่งน่าจะประมาณ 2,500
ไม่ถือ
ตัวละประมาณ1,000 กว่าบาทนี่แหละ
<laughs> พูดซะตกใจเลย <laughs> พูดเดียว1,000
ตัวละเท่าไหร่นะพี่
กว่าบาท1,000 กว่าบาทเชื่อผมนี่
ทั้งหมดนี่นะ
ในตัวไอ้ทั้งกระบอก
นั่น
แต่ละตัว
ตัวครับ
โอ้โหตายแล้วพี่งาน 2,000
พอดีเลย
ประมาณ1,700 1,800หรือ1,200นี่แหละ
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
เออ
ที่รั่วมาจากนู่นแล้ว
เฮ้ยมันออกแล้วมันออกแล้ว ออกแล้วดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยว
แล้วพี่จะผสมใช้ก็ได้เอากระดาษทรายขัด
เสียแซม ผมอ่ะ ให้หลานผมขับเดือนแรกอ่ะ
โอ้
ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
ออกแล้ว
เนี่ย
ตายแล้ว
โอ้ย
ตายแล้ว
โอ้
ไอตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเปลี่ยนลูกตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเคยเปลี่ยน
อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยจะได้ดี
เอาที่พี่สบายใจแล้วกัน
เอาที่สบายใจ
ขัดเอาเหมือนเท่าแก่ว่าก็ได้
เออตัวละ1,000 กว่าบาท 3,000 หน่อย
อันนั้นมันไม่สบายใจ
ไม่สบายกระเป๋าไม่ใช่ไม่สบายใจนี่สบายกระเป๋า
อันนั้นมันไม่สบายใจ
นี่กระเป๋าอยู่นี่
โอ้จะไปกลัวอะไรมีคนจ่ายตังค์ให้ เออ เออ
ไอ้เปลี่ยนอ่ะมันสบายกระเป๋า มันไม่สบายใจ
เบาเลยแหละเบาเดินนี่แบบจากเดินอย่างนี้มันก็จะเดินอย่างนี้ทีนี้ เบาจะลอยขึ้นมาเลย
เอาเฮ้ยเปลี่ยนแล้วต้องทำเที่ยว
ต้องทำเที่ยวจะได้ไล่กันแบบให้มันจุใจหน่อย
หนีไม่ออกแล้วทีนี้
เออ ไล่
หนีจนเพากลางจะหลุดแล้ว
โอ้ตายแล้วดูสิลูกปืนก็แตกอีก หมดกันลูกปืนอีกแล้ว
โอ้ดูอ่ะเปียก
นี่
โอ
จุยเลยเนาะ
้
น้ำมันเบรก
สมพอใจ
น้ำมันเบรกด้วยซีลมันซีล
น้ำมันเบรก ซีนอะไรเหรอน้ำมันเบรกเที่ยว
เอาออกมาแล้วต้องเปลี่ยนไม่งั้นจะเสียเวลาเปล่า
อย่าไปบอกเขาเยอะดิ ซีรู้
เออตาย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 
พี่แกเอาถอดออกมาแล้ว
เออ นั่น
นี่ไง
โอ้ลูกปืนเป็นตามดช่างลูกปืนเป็นตามด
เดี๋ยวล้างเอาลูกพื้น
อ๋อลูกนั้น
ปืนนี่เปลี่ยนตอนที่เราวิ่ง ที่เราโดนอ่ะที่พากันวิ่งอยู่คนใจแล้วก็โดนอ่ะ
เอาที่พี่สบายใจนะแต่
เออ
เปลี่ยนก็ดีเหมือนกันนะพี่
เนี่ยนะลูกปืนเป็นตามดนะมันฝืนมันเสียแล้ว
บอกแล้วเนาะ
พอแล้ว
ลูกปืนตัวละพัน
เดี๋ยวลูกปืนมัน
นี่
เออมันครอนหมดแล้ว
ลอง
เออ
หมดพอดี
โอ้
วิ่งงานมา2 วัน
ย โอ้ยตายตายตาย
ข้างนี้เลยแหละที่ว่าเรามาลง
อันนี้พี่จะให้ผมเปลี่ยนไปชุดซ่อมเอาใช่ไหม
ใช่
เอาตัวนี้
ก็ ไม่ได้เห็นกันนานครับแซวกันเล่นเฉยๆนะครับผม
เอาอันไหนต้องไปซื้อ
แซวกันเล่นครับ
ครับหมดยัง
ก็มีซีลล้อลูกปืนล้อเหรอพี่อ่ะ
เอามาใส่ถุงให้
แล้วก็
ไปซื้อ
จาระบีด้วย
การบีด้วย
ร้านไหนเปิดวันนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เหรอ
เปิดไหม
ต้องไปดูแถวสุรินทร์ยนต์
มันมีเบอร์อยู่เดี๋ยวโทรไปถามก่อน
นี่ตกลงเรามาวิ่งงานหรือเราตั้งใจมาซ่อมรถกันเนี่ย <laughs> มาถึง
อย่างนี้แหละเราเป็น
ผมบอกแล้วให้เช็คมาให้เรียบร้อย
อาถรรพ์ ผมเคยบอกเสียแล้วใช่ไหม อาถรรพ์กระสัง
โอ้ย
ฟังที่ไหนแล้วร่วงมันแต่อยู่บนแล้ว
โอ้ รถเสียมาตั้งแต่อุบลเอามาซ่อมนี้ก็ทำเป็นบน
ตายตาย ตาย
ดู
เนี่ยวิ่งอยู่บ้านนะ
ดูสีหน้าดูสีหน้า
วิ่งอยู่ ร้อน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 เลยร้อนเลยร้อนเลยตอนนี้ <laughs> เหงื่อแตกแล้ว
อ่ะ
อยู่บ้านน่ะก่อนมานี่บอกเสียตินแล้วว่าเดี๋ยวดูรถก่อนเช็ครถก่อน
เออก็ดีพอดีเอามาเช็คเนี้ยพอดี
ไม่ผมดูแล้วมันไม่แตก
เออ
น้ำกันค่ะสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
นะทานส้มนะคะ เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวอาลองคำนวณดูสิหมดประมาณกี่พันนะ
โอ้ประมาณ 3-4 พันเลย
<laughs>
นิดเดียว โอ้พี่ดีกว่าไม่ทำ
ใช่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 
เกิดเราออกมาถนนใหญ่แล้วแบบเอาไม่อยู่ไปมุดเขาทำไง
อืม เออ เออ
นี่ผมยังว่า ตอนแรกเขาแก่ยังบอกให้เติมน้ำมันวิ่งไปก่อน
โอ้ยอันตราย
ผมก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
แล้วเราใช่ไหมหาวิ่งบนถนนอันนั้นนะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผม
อืม
ไปดูร้านก่อนว่าพี่เขาเปิดไหมอู่เขาเปิดไหม
เออ
ซีลเปลี่ยนแต่ซีลในพอซีลนอกไม่เป็นไร
ครับ
ซีนห้องไม่เป็นไร
ถ้ามันรั่วถอดทีหลังง่ายไงซีลนอกอ่ะ
ไอ้
เออ
ครับ
ถอดแต่ซีลในมัน
สีนอกไม่ยาก
มันถอดแค่
ยาก
ครับ
ฝาประกับออกเนาะ
นั่นแหละ
เออ <laughs>
หมด แล้วหมดแล้ว
โอ้ย
ดีนะเนี่ยยังได้2 วันมาช่วยชีวิตเนี่ย
นี่แหละจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
หมดแล้ววิ่งงาน20 เที่ยวหมดแล้วบอก
<laughs>
2 วันพอดีเลย
2 วัน
2 วันเลย วิ่งงาน2 วัน
โอ้ อันนี้ตั้งแต่พี่วงนี่เราห่างหายกัน หลายเดือนไหม
โอ้พี่ ผมไม่เจอหน้าพี่ตั้งแต่
ตั้งแต่
เสียตีนเอารถเข้าแล้วแน่
เอารถบาร์เนะใช่ไหม
ตอนที่ทีมงานเราเข้าแล้วเนี่ยผมไม่ได้วิ่งกับทีมงานเราเด้
ใช่ไหม
มีแต่ไอ้ต้อมเอารถไปวิ่งไอ้ธงเอารถไปวิ่ง
อ๋อ อืม
ผมไม่อยู่ผมอยู่กรุงเทพ
อ๋อไปกรุงเทพเลยตั้งแต่วันนั้น
ไปกรุงเทพตั้งแต่เดือน
มาเป็นปีๆ
พฤษภา
อื
หลายปีอย่างเงี้ยเอาถึงเวลาก็จัดให้มัน
ม
ลากยาวมา
อืม
ข้างเดียวค่อยว่ากัน
น่าจะประมาณ โอ้8 เดือนมั้ง
แปดเกือบจะปีอ่ะ
7-8 เดือนอ่ะ
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับผมสวัสดีครับก็หยอกกันเล่นครับ กับเสี่ยอ้ำ
มาสมน้ำหน้า
สวัสดีครับ